สายไหนหนักกว่า ประกบคู่รอบ แปด ทีมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หลังแข่งขันกันครบทั้ง สาม สัปดาห์วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า จบการแข่งขันในรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยหลังแข่งขันกันอย่างยาวนานระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังจากทุกทีมแข่งขันกันครบ สิบสอง เกมสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้คัดเอา แปด อันดับแรกที่ดีที่สุดผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศโปแลนด์ สำหรับทีมที่ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์จะประกอบด้วยอิตาลี บราซิล ญี่ปุ่น โปแลนด์ เจ้าภาพ จีน ตุรกี เยอรมนี และสหรัฐ ซึ่งมีการประกบคู่แบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อย ผลการประกบคู่วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้าย รอบก่อนรองชนะเลิศ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิตาลี อันดับหนึ่ง พบสหรัฐ อันดับแปด โปแลนด์ อันดับสี่ พบจีน อันดับห้า วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บราซิล อันดับสอง พบเยอรมนี อันดับเจ็ด ญี่ปุ่น อันดับสาม พบตุรกี อันดับหก สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายจะแข่งขันกันที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด